Forty Studio.
นี่คือคนบ้าการ์ตูนเวลามีเรื่อง เฮ้ยเพื่อนมึงซุ่มไม่ได้หรอก
คาถายังเอาพลังโอ้
แยกเงาโพ่ง
เฮ้ย ในจังหวะนี้แหละเปิดการที่หมอบไว้โอ้
การอะไรของมึงรู้เท่าไม่ถึงการเหรอ
เฮ้ย ทุกคนขอพลังฉันด้วย ซุปเปอร์ไซยา
ซุปเปอร์ไซยาก็โดนห้มัดไทยหน้าถึงเขาจะแพ้แต่เขาก็กลับมาแก้แค้นได้เสมอ
โอ เดี๋ยวมึงเจอกูมึงปั๊มเลยเฮ้ยกระสุนวงโจงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อืมควบคุมพลังธาตุวารี
อืม วาเลียอืมโอ้เชี่ยนี่เสื้อกูแพงนะเว้ยไอ้เวน
เฮ้ย คุริลิน
ในจังหวะนี้คุริลินโดนฟรีเซอร์ฆ่าตายมึงกูไม่ใช่ฟรีเซอร์และตอนนี้ซุนโงกุลกำลังตกในความโกรธ
เล่นอะไรของมึงมึง เฮ้ยสัตว์โกรธไอ้สัตว์โกรธ
เรื่องราวจะเป็นไงโปรดติดตามชมตอนต่อนี้เลยอืม
ไปโอ้ ยฝากไว้ก่อนเถอะมึงหนีแบบนินจา
วันต่อมาการแก้แค้นก็ยังไม่จบสิ้น เอ้ย กี่โมงแล้ววันนี้ เย็ดแม่บ่ายโมง ชิบหาย เย้ยเมื่อวานเจอพวกแม่งเหนื่อยชิบหายเลย ล้างหน้าแปรงฟันก่อนละ เฮ้ยหวังว่าคงแม่งไม่เจอแม่งระหว่างทางนะไอ้สัตว์เอ้ย โอ้เหี้ย
บังไข่
มึงมาทำอะไรในบ้านกู
โอ้ย
มึงออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย
กูไม่ไป
ไอ้สัตว์มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย เฮ้ยเอาเชี่ยไปไหนวะ
มึงไม่มีทางรู้หรอกว่ามันอยู่ที่ไหนอยากรู้ต้องตอบมาถามกูก่อน
เลิกเล่นได้แล้วส่งตัวเพื่อนมาเดี๋ยวนี้
ฉาไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
เอานี่มึงไม่ฟังกูเลยเหรอเนี่ยไอ้สัตว์
มึงตอบผิด
โอ้พอดีกูเลิกเล่นอย่างมึงแล้วไอ้สัตว์
อย่าเข้ามันนะอย่าแตะตัวกู
เอ้าเฮ้ยแม่งหลับนี่วะ
เป็นไง
โอ้ยเหี้ยตลกมาก กูไม่ตลก
มึงรู้ไหมความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ความจริงที่กูจะต่อยมึงไง
หยุดตรงนั้นเลยกูจะเขียนชื่อมึงลงไปในเดธโน้ต
อย่างแรกเดธโน้ตไม่มีจริง อย่างที่สอง มึงไม่รู้ชื่อกู
เดี๋ยวมึงก็รู้เจ้าโชโจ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 ฟิง
อ่ะแล้วไงต่อ
มึงจะตายภายในสี่สิบวิ
งั้นถ้ากูไม่ตายภายในสี่สิบวิกูจะเตะตูดมึง
ได้เลยงั้นกูจะให้มึงตายอย่างทรมานอีไอ้ยี่ดำนี้ต้องโดนอัดตูดจนตาย
เอ้าทำไมกูยังไม่ตายล่ะ
ฮะ อะไรอ่ะมันไม่เคยเกิดขึ้นอย่างนี้มาก่อนอ่ะฮะหรือว่าไอ้ดำมันไม่ใช่ชื่อจริงของมันน่ะแย่แล้วเราพลาดท่าซะแล้วโอ้
เออมึงยอมแพ้แล้วกลับบ้านไปได้ไอ้สัตว์กูเหนื่อย
ไม่มีคำว่ายอมแพ้สำหรับกูมึงเจอนี่กระสุนวิญญาณปิ้ว
นี่ มึงดูการ์ตูนจนเสียสติแล้วหรือไง
โอ้ยดังกูโอ้ยเจ็บไม่
อีนี่เสียงมึงเจ็บสุดเลยใช่ไหมเนี่ยนี่มึงสัญญากูมาว่ามึงจะเลิกดูอนิเมะ
กูไม่มีวันเลิกดูอนิเมะแต่กูจะเลิกดูอนิเมะกูยอมเป็นไททันซะดีกว่าเอ้ย โอ้ยแม่งโคตรเจ็บเลยเฮียไอสัตว์ไอ้โคตรเจ็บเลยสัตว์ไอ้เฮียโอ้
เจ็บมากใช่ไหม
โอ้ย
เฮ้ยมึงต่อยมันทำไม
จุก
ก็แม่งแอบเข้าบ้านกูมาแล้วก็เล่นเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมึงก็ด้วยแหละ
เออกูนอนอยู่บ้านดีๆนะกูก็ตื่นมาก็อยู่ที่นี่แล้วอ่ะ
แปลว่ามึงก็คือผู้เสียหายเหมือนกูไงล่ะงั้นเราก็มาจัดการกระทืบไอ้เวรนี่ดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งมันก็แค่ชอบการ์ตูนน่ะ
แต่ไอ้การ์ตูนที่แม่งชอบอ่ะมันไม่ใช่ของจริงนะเว้ย ไม่ใช่ของจริงนะเว้ย
นี่กูจะให้มึงดูว่าของจริงมันเป็นยังไงเฮ้ย
เฮ้ยมันเปลี่ยนชุดแล้ว งั้นกูกลับบ้านเลยนะ
อือหือนี่ไงล่ะอิปโปเก้าแรกสังเวียนเคยดูเปล่า
เรื่องอะไรอีกอะ
ชึบชึบทำไมตายเดี๋ยวมันซี่โร
เบื่อแล้วเว้ยที่จะเล่นกับมึงอะ โคตรอ่อน
จ้าโจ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 นี่เหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยอืมนี่ เรียเซคันโด มัดปืน ยางยืดเป็นไงล่ะมึงยังไม่หมดแค่นี้หรอกนะ ยันยินยาว เป่า ยิง ชุบชุบชุบ
โอ้โอ้ยต่อยสินี่มึงต่อยเขาจนสลบเลยเหรอเนี่ย
ไงล่ะมึงของจริงไหมล่ะเนี่ยแหละวิธีการ์ตูนของฉัน
มึงจะเอาการ์ตูนมาปนกับความจริงไม่ได้นะเว้ย
ไม่ได้อะไม่ได้อะไม่ได้ใช่ไหมฮะฮะ